ผมคิดว่านะครับ ช่วงวันหยุดของแรงงานของเรานะครับ ที่มาทำงานที่เกาหลีนะครับ ก็จะเลือกช่วงเวลาวันหยุดวันอาทิตย์นี่ครับ เป็นเวลาพักผ่อนนะครับ อยู่กับบ้านนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็คิดว่าการที่เราจะพักผ่อนนะครับ เราก็มาวัดดีกว่านะครับ เราก็มาพักผ่อนที่วัดแล้วก็มาได้บุญด้วยนะครับ ก็คือเราได้ทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือได้พักผ่อนแล้วก็ได้รับบุญไปในตัวด้วยนะครับ